หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
เอาแล้วผมวันนี้อยู่กับผมวิสัทเฟิร์สนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับตอนที่
อ่ะ
เอาทุกช่อง
ห้า
แหม
อ่ะ part หน้าเอา
อยู่กับช่วง
อ่ะทุกช่องแล้ว
ช่องกูนะ
ช่องครับผม
นะแล้วตอนนี้ฮะผมเจอ diamond นะฮะสุดยอดเลยฮะ
เจอไดมอนด์กี่อันครับผม
ส่วนไอมอนก็ตายไปแล้ว
แล้วแล้ว diamond แม่งมีอันเดียวด้วย
เอา
อ้าว
โคตร
อ้าว
ทำได้แต่ shovel อ่ะ
แย่เลย อัปเดตสถานการณ์อุ้ยอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดก็คือไอพี่แอกแตกครับ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายโอ้
เฮ้ย เจออะไรพี่
ลาวา
โอ้โห
เกิดดีนะไม่ตกใส่หัวดีนะไม่ตกใส่หัว
ข้างหน้าเลย
เราเราเราจะตายโดยที่แบบตายด้วยตัวเอง
โอ้ my god ทางใครวะเนี่ย
เออทางเราเองแหละถ้าอยู่แถวเนี้ย
หรือว่า หรือว่าเราฆ่าตัวตายกันหมดเลยเอาเบื้องไหนไม่รู้อ่ะเขียวเปล่า
ไม่ไม่มันมืดหน่อย
ร้อยสองแล้วก็แต่
เฮ้ยเจอเพชรเจอเพชร
อุ้ยอุ้ยไม่มีไม่สว่างโอ้ตกใจตกใจว่าเราอ่ะ
วายวายเท่าไหร่วายเท่าไหร่
ลบลบร้อยสิบเอ็ดอ่า y แปดครับ
ลบร้อยสิบ
นกขอพิกัดหน่อย
นี่เราว่าเราขุดนี่น่าจะไปโผล่อีกที
เอาใหม่นะ ได้ได้ยินเสียงมอนเอ่อลบร้อยสิบเอ็ด
หนึ่ง อุ้ยไอดอปไอดอปมาไอดอปที่
y แปด y แปดแล้วก็
ไกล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 
แล้วก็ z เก้าสิบ
ไกลมาก
อ่ะ
แต่เก้าสิบนะ
แซดเก้าสิบโอ้โห ไกลอีกแล้ว
ถ้าสมมติ airdrop แบบ late game นี่น่าจะของดีน่าดู
ไม่มันเป็นกาชาพี่
อ๋อสุ่มเลยเหรอ
สุ่มสุ่มครับมันจะมีกล่องที่แบบแบ่งเปอร์เซ็นต์อยู่อะพี่แซมผมว่าพี่ขุดต่ำไปว่ะ
นะอ๋อมันใต้นี้มันไม่มีเนาะ
ผมว่าพี่ขุดต่ำไปว่ะน่าจะต้องสูงกว่าหน่อยปะ
ประมาณสิบใช่ไหมอุ้ยนี่ไงโอ้สูงขึ้นมาเจอเลยแต่เป็นแร่กากากนกไม่ใช่เราขุดไปโดน border นะขุดไปเรื่อยเจอ border นี่ตายเลยใช่ไหม
อ๋อพี่ผมแนะนำการขุดใหม่นะพี่แบบขุดแบบอย่างเงี้ยพอตรงมาแล้วเว้นสองบล็อกแล้วก็ขุดข้างๆไปจนสุดสุดระยะ
ไงดีวะ
พังพัง
ครับพี่กลับไปครับกลับไปครับ
ครับแป๊บ
อ้าวทอง
อ้าว แต่ไม่มีไม่มี
โอ้ยจะ
iron ช่างมันทำเป็นนี่แหละ
เออใช่แล้วตรงกลางเรายังไม่ได้เอา iron มานี่ใช่ไหม
ฮะ ผมเอามาแล้ว เอามาแล้ว
อ๋อมาแล้วใช่ไหม
ทำไมทองรัวๆเลยวะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
emerald เดี๋ยวพี่
เอื้อ
เชี่ยอารอนฟิลไอสัตว์
<gasps>
อือหือ
พี่พี่โดนที่ไหนมันพี่มันลงมาแล้วเหรอ
อืมมันลงมาแล้ว
โอ้ยจีจีเลยครับเลือดพวกเรา
ชิบหาย
งานงอกป้อง
พี่แซม
งานงอกเลยกู
งานงอก
เราควรไฟเลยไหม
พี่แซม
บายบาย
สวัสดีครับ
มาพี่
พี่แซมเราจะ
เอาไงดีแซม
ไง
ทำไงกันดีอะ
เหลือสามคนอ่ะต้องเปิดหน้าสู้แล้วอ่ะ
ลุงเบสยังอยู่เหลือสี่คน
หรือไม่ก็ เฮ้ยโอเคโอเค
ลุงเบส ลุงเบสเรื่องเยอะ
เฮ้ยงั้น เราตักลาวามาก่อนไหม
ตักพี่
ไปไปตักลาวาก่อนไปเราเราต้องมีลาวาแล้วแหละไม่งั้นเผื่อทำ
เมื่อกี้ลาวาเยอะ แป๊บนึงลุงเบส ลุงเบสมี golden apple ป่ะลุงเบส
ต้องการต้องการเหมือนกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
มี golden apple ป่ะ
ไม่มี มีแต่ทอง เป็นก้อนสักครู่
แล้วแอปเปิลอ่ะแอปอ๋อแอปแอปเปิลอยู่กับใคร
แอปเปิล แอปเปิลมีอยู่มีอยู่มีอยู่สักครู่เมื่อกี้เจอศึก
อุ้ย
ระวังตรงนั้นมีแต่ตัวลืมบอกลืมบอก มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ คราฟถัง กดชิปด้วยครับกดชิปด้วยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยแต่ก็ไม่เห็นมีใครเลยพี่พี่เฟิร์สตายตรงไหนวะ
พี่เฟิร์สไปผิดที่หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ โอเคครับถังแป๊บ
อันนี้ผมไม่ทราบได้
มาเท้าข้าวถังคนละอันเลยแล้วไปตักลาวา
คาไว้พี่ด้วย
ฉันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
จัดไป
อุ้ยมืด
อุ้ยเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินได้ยินเสียงคนเดิน
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยหมาเห่าด้วยตกใจ
ใช่เปล่า นี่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 ที่กดชีพไปมาหรือเปล่า
ใช่ใช่
ไหนนะไหนนะ
อ๋ออ๋อนั่นไงโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สามคน
โอเคโอเคว่าตกใจว่าใครเดินมา
อ้าวพี่แซมพี่แซม
บีบคั้น บีบตะกร้าบีบคั้น
ผมเจอพี่แซมละนี่ไง
ครับผม ไหนไหนไหน อ่าจัดไป
กำลังขุดไป ตกใจนึกว่าใคร
นี่มันมีบั๊กบั๊กแบบของมันชอบหายอ่ะ
นะพี่เดี๋ยวผมเอาถังมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำถังให้ ทำลาวา
อ่าอ่าส่งให้
ไปไหนละ
นี่ไง <laughs> อ้าว
ไหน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 อ้าว
ทำไมมาแบบ
โอเคเรียบร้อยครับ
<laughs>
reunion เรียบร้อยนะครับ part นี้
จะบ้าตาย
ก็ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้เหลือกันสี่คนนะฮะชิบหายแล้วครับทีมเขียวก็ตอนนี้เหลือสี่คนเหมือนกัน
สี่คน สี่คน
สี่คนไอ
สี่คน
ไอ้มาสี่คน
มาสี่คนโจโจ
ว่าละ
ก็ตอนนี้นะฮะเอ่อทีมสีส้มก็มีสี่เหรอ สี
ข้าอยากจะเฮฮาบ้าง
หน้าที่แบกได้ไหมเนี่ย
สี
แต่เน็ตไม่
อุ้ย
ฟ้า
เข้าใจ
สีฟ้ามีห้า
ทองเยอะมากอ่ะ
สีแดงมีห้า
ลุงเบสนี่มันทองเพียบเลยสุดยอด
ไปเจอมาเมื่อกี้
พวกเรากิน จัดไปครับนี่คือเรากิน
ลุงเบนยอดนักขุดทองยอม
แอปเปิล
What
อย่าบอกว่าแอปเปิลอยู่กับอย่าบอ
อ่ะ
ฉายา
กว่าแอปเปิลอยู่กับพี่เฟิร์ส
แอปเปิล อันนี้นี่มีด้วย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เพียบเลย
อ๋ออ๋อ เฮ้ยได้แล้วลูกนึง
ใครเลือดน้อยกินก่อนเลยอะ
อืม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวครับให้
พวกเรานี่ตอนนี้รู้สึกว่าเราขาดแคลน diamond วันนี้ diamond อุ้ย
ใครใครอยากจะใครอยากจะแบกไหมฮะ
เดี๋ยวช่วยเอง
ทุกคนอ่ะ
พี่แซม
แต่แต่พี่ไม่ไหวว่ะพี่สู้ไม่ได้ว่ะ
แบกไหมพี่
คือพี่ไม่ได้เล่นมานานแล้วอ่ะแล้วแบบเมื่อกี้ตีซอมบี้ยังไม่โดนเลยอ่ะ <laughs> อันนี้นี่มีธนูอันนึง
งั้น เอาไงดีวะ ลุงเบส ลุงเบสจะแบกป่ะพี่
มีธนูอันนึงอ่ะจัดไปเดี๋ยวเรา
แบกได้แบกได้
แบกได้ใช่ป่ะลุงเบส
ได้อยู่ได้อยู่
เพิ่มเลือดใครดีตอนเนี้ย
ลุงเบนเลย
ลุงเบสเลือดเลือดเหลือขาดไปหนึ่งหัวใจเองพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ขอไออะไรนะ
พี่แซมเอาไปแล้วกันพี่พี่แซมเอาไหมพี่
อ่า
อ่าได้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 
อ่ะพี่ผมให้พี่นะผมเชื่อใจพี่นะ
จัดไป น่าจะไหวอยู่มั้งไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยกูก็ตายแล้ว
เดี๋ยวกูก็ตาย เดี๋ยวนะเราต้อง
อืม
เฮ้ยพวกเราต้อง
เข้าร้อยคูณร้อยนิดนึงหรือเปล่า
ปาเรา แล้วเราก็ขุดใต้ดินไปถึงร้อยคูณร้อยเลยไหม
เอ้ยเดี๋ยวครับดาบไอ้นี่กันดาบดาบเพชร
เฮ้ยตอนนี้ยังยังอยู่เกินร้อยคูณร้อยมานี่เนี่ยสักสักสามมิล
นิดหน่อย
สามมิล <laughs> สามบล็อกป่ะ
อุ้ย โอ้โหทีมเขียวโบกละ
โหทีมเขียวนี่เอาเรื่องอ่ะ
พี่แซมเอาดาบ diamond ได้ไหมพี่เอาดาบ diamond ได้ไหมพี่
อ้าวทีมเขียวใต้เหรอ นึกว่านึกว่าคิว
ใช่ทีมเขียวตาย
ลักกี้กับโบ๊ทคุงตาย
โดนแดงฆ่าโดนด้าโดนแดงฆ่า
โดนด่า
โอ้ทีมแดงก็โหดเหมือนกันแล้วเนี่ยโดนได้
เฮ้ยเดี๋ยว ได้ดาบ diamond มาแล้วอันนึงจะถามว่า
ให้ให้ลุงเบสดีกว่าให้ลุงเบสดีกว่า
จะมี
ฮะมีแล้วมีแล้วมีแล้วนี่นี่นี่มีแล้ว
เอามีแล้วเหรอ
โอเคงั้นผมถือเอง
โอเค ได้จัดไป
เอาพี่โบ๊ทตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่พี่ป้องพี่เอาถังลาวา
อุ้ยทีม ทีมเขียวเหลือสองคนน่ะตอนนี้บวกกันเละเทะเลยอ่ะ
ป่ะตาเราไปบวกมั้งไหม
เฮ้ยดีแล้วดีแล้วลดลดลดศัตรูลงลด
โอ้ยโอ้
โอ้โหทีมแดง
ลดศัตรูลงลดศัตรูลงลดศัตรูลง
โหไปไปกันแบบรัวๆ
ขอความปรึกษาหน่อยเอา knockback หรือเอา sharpness เดีย
sharpness ดีกว่า
นี่ลาวาลาวาอยู่นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัก
knockback ใช้อันนี้เอา snowball
โอเคนี่นี่ลาวา
เอา enchant snowball เหรอ
อยู่นี่ ทำแถบไหมเราเราขุดไปที่ร้อยคูณร้อย
ได้ได้โยนรัวๆได้
อ๋อโยนรัว
จัดไปขุดไปที่ร้อยคูณร้อยทำแถบใต้ดินไหม
ๆเดี๋ยวใจเย็นพี่
เรา เราถ้าทางจะบวกไม่ไหววะ
แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ปลอดภัยแป๊บนึงนะ
พี่ ตอนนี้กำลังคิดว่าจะทำชุดเกราะเพชรหรือดีไหมหรือว่าจะอะไรดี
มีเพชรกี่อันนะ
มีห้าก้อน
ห้าก้อนทำอะไรได้บ้างวะไม่ได้เลยเลย
หรือจะทำเป็นอาวุธ
ทำได้แต่
ฮะเพชรเหรอ
แทนอะ
รองเท้า
ทำเป็นอันนี้ได้ทำอะไรนะหมวกหมวก
ไม่ไม่หมวกก็รองเท้าอะสักอย่างอะ
อ๋อหมวก แต่รองเท้ามันน้อยเกินน้อยมาก
พี่แซมพี่แซมจะแทงแฮะ
แทง
ไม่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 
หรือว่าหรือว่าลุงเบสจะเป็นคนแทงอะเอาหมวกเพชรไปอะ
ก็ พวกเราสามคนก็
อ่าก็แล้วแต่
ให้ลุงให้ลุงเบสแบบแบกอะหลังหัก
เพราะลุงเบสเลือดเยอะสุดอะ
โอเคได้ได้
มันเหมือนแหลกๆเนาะเหมือนของมาหยิบมาแล้วมันวาร์ปกลับไปที่เดิม
อ๋อเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟอยู่ญี่ปุ่น
ใช่ เออพี่ก็เป็นเนี่ย
อ๋อตัวญี่ปุ่นเหรอ
เซิร์ฟอยู่ญี่ปุ่นครับ
โอ้โห
เนี่ยเข้าใจเลยอ๋อนี่คือ Microsoft ญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ไม่หมายถึงเครื่องมาอยู่ญี่ปุ่นนะพี่
อ๋อ
อ่ะนี่ลงไปล่างทำอะไรกันเนี่ย
ก็เล่นไปเล่นมาอาจจะมีวาร์ปญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ใจเย็นพี่
ดูดูดูแซมเนี่ยเนี่ยลากไปอย่างเงี้ย ดูไปแต่เรื่องเนี้ยแล้วเขาจะไม่แซวได้ไงไอ้วาร์ป แบบยอดนักวาร์ป
เราเราหาทองกันเถอะอยากได้ทองเพชรได้ก็ดี
พยายามพยายาม
ยอดนักวาร์ปตะขาบห้าตัว
ทำไมมันเหมือนมีทรายวะ
เฮ้ยของจองอยู่ของจองอยู่
ทองขาดอีกก้อนเดียว
ถ้าเปลี่ยนเป็นแมงป่องนี่ได้เลยอะ
อ๋อ
เออ เดี๋ยวดราม่าแล้วมึง
เอา
ชิบหายเลยนะ
ลบคลิปปั๊บ
ใจเย็นนะพี่
กูว้าไปแล้วโอ้ย
ปั๊บนักวับ
ไอ้เคนหมวยมึงจับเซิร์ฟอะไรเนี่ย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
มีใครเอาไปเป็นทองมา
อุ้ยเจอทองเจอทองแล้วเจอทองแล้ว
ขุดเลยพี่ขุดมาเยอะๆเลยพี่
โอ้ โอ้ชิตโอ้ชิตเจอเจอเหมืองด้วยเป็นเหมืองเลยตรงเนี้ยอุ้ยลาวามีลาวามีลาวามีลาวาไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ยพี่ไปด้วยไปด้วย
พี่แซมอยู่ไหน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 
นก แป๊บนึงนะมีมีลาวาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุดลาวาก่อนเดี๋ยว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 พี่
โอ้โหขุดกันอย่างนี้เลยเหรอว้าว
ไปทางไหนอะ
เฮ้ยแอปทองใครตกอ่ะ
ไหนอะ
แป๊บนึงนะโอเคอุ้ยพี่ตรงตรงทองมีลาวาไงพี่ ขุดแล้วลาวามันทะลัก
พี่พี่แซมอยู่ไปทางไหนอะผมต้องผมต้องไปทางไหนเนี่ย
ตรงตรงที่นกขุดจำจำได้ว่าที่นกขุดแบบกระจายกระจายเอาไว้ที่นกบอกอะ
อ๋อ ครับผม
ตอนแรกเลยตอนแรกเลยที่นกที่นกเจอทองมั้ง
เฮ้ยแอปเปิลนี่ของใครพี่กินได้ไหม
กินแอปเปิลเฉยๆอยากกินครับแต่ถ้าเป็นแอปเปิลทองกินได้
ใช่ใช่แอปเปิลทองใครไม่รู้เมื่อกี้เห็นมันตกอยู่
อ้าว
ของใครไม่รู้
เมื่อกี้โยนให้อ่ะ ไม่เป็นไรกินใครกินก่อนก็ได้แล้วแต่เลยอะ
อ๋อ
กินก่อนเลยครับ
โอเคพี่ได้ทองมาห้าอันตอนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โดนลาวาพี่โดนลาวาอุ้ยชิบหายละ คือคือ
แอปไม่ไหนเนี่ย
เออไม่โดนลาวาโดนไฟไหม้โดนไฟไหม้โดนไฟไหม้
มีน้ำมีน้ำไหมพี่มีน้ำไหมพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่อยู่ตรงไหนผม
เฮ้ยมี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 
โอ้ยโอ้ยไม่ตายไม่ตายโชคดีคือโดนแค่ไฟไหม้
หาไม่เจอ
คือคือพี่เอาไม้ไปอุดไงแล้วแล้วไม้มันไหม้ลืม
แซมไม่น้อยโดนให้ช้าไป
สะดุ้ง
พี่แซมดีนะพี่กินแอปเปิลทองไปตอนนั้นไม่งั้นพี่ตายแล้วแหละ
เออ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนะพี่พี่ต้องเผาทอง
กิน
เวอะ
ก่อนเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีอาหาร
อุ้ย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 
อุ้ยน้ำน้ำ
อะอาหารเหรอนี่นี่นี่มีอยู่
ไม่ไม่หมายถึงว่าอาหารทุกคนยังมีอยู่ไหม
โอ้พี่
อ๋อ
มีครับมี
จะตายแล้ว พี่จะตายของจริงเลย
มี potato อยู่กับแครอทสามอัน potato มีหกสิบสี่อันเอ้ยเจ็ดสิบกว่าอัน
โอ้ยเอาเรื่อง ปลาเผาเลยเอาเผาเผายังเผายัง
ยังยังยังไม่เผา
ใครมีชุดเกราะ protect หนึ่งมาขอหน่อย
ข้อที่หนึ่งเหรอ
อ่ะฮะ
อันไหนอะ
ไม่มีมี
โอเค
ของในตัวของใครก็ได้ขอหน่อย
ได้
อ่ะ
มันจะ enchant ให้
potato เผาอยู่นี่นะตรง
เอา
อ๋ออยู่นี่
โต๊ะ โต๊ะครับ
จัดไป
มีเผาแล้วสิบเอ็ดอันใครจะกินบ้าง
เฮ้ยเอาเรื่องอีกทีมเราก็ยังรอดมาถึง
เออ
episode ห้านะครับผมนะตอนนี้
เอาเอาเอา ไอ้นี่ไหม
อ่ะพี่แซม
มา
เบรด
ขอบคุณครับ potato
โปเตโต้
พี่แซมพี่ เราจะยังไงให้พี่มีเลือดเยอะๆกว่านี้
พี่มีทองอยู่ห้าอันอ่ะมันไม่พอเนาะ
อ่ะ
งั้นตอนนี้ก็หกอันน่ะทั้งหมดอะ
อืม
มีใครมีทองอีกไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวพี่จะยืน
ไปหมดเลย
พี่จะยืนยืนหลังๆแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวผมขอกินแอปเปิลทองนะ
ดู พี่จะดูพวกนายตายไปก่อน
งั้นเดี๋ยวผมขอผมขอกินแอปเปิลทองนะถ้างั้น
อ่ะกินเลยกินเลยกินเลย
พี่แซมจะเป็นพลธนูไหมพี่
ไม่เป็นไรพี่พี่จะยืนดูพี่จะปาปา snowball ช่วย
อ่ะนกมีขนนกเหรอ
โอเคพี่
ขอหน่อย
ฮะ
ขนนก
ขนนก
แบบธนูเงี้ยไม่มีเหรอกำ
ไม่มี ไม่มี
คือตอนเนี้ยเออธนูมีมั้งแต่รู้สึกว่าอยู่กล่องข้างบนอ่ะ
นี่นี่มันมีมีธนูอยู่แต่มันใกล้พังแล้วอะ
อืม โตนะเจ้าไผ่
ทองห้าแอปเปิลยี่สิบเจ็ด
ยังไม่มี airdrop เลย
ทีม ทีมแดงนี่ถือว่าแบบน่าจะโหดแล้วอ่ะ
นี่นี่เราเสียวเสียวไอ้วงบีบมากเลยใกล้จะบีบไปยัง
ตัวเต็ง
จริงๆก็ขุดขุดไปเราร้อยขุดร้อยก่อนเนาะแบบเราขุดขุดใต้ดินไปอ่ะ
ขุดไปก็ได้แล้วเราเก็บของไปก่อนเอาของจำเป็นทองแอปเปิลเนี่ยจำเป็นมาก
โอเคมันไปทางนี้
มาลุงเบสนำเลยครับ
ไอ้แอปไอ้ potato นี่เผาอยู่นะ
ครับผม
จัดไป
ก็ เอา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 ไปด้วย enchant ไม่ต้อง enchant แล้วมั้งตอนนี้เรา
เฮ้ยนี่นี่มีมี redstone สี่
enchant ได้นะ enchant ได้เอาเก็บไว้ก่อน
โอเคงั้นเก็บไปก่อนนะ
มี redstone สี่สองอันอะ
อ่ะฮะ
เอามาทำอะไรได้บ้างวะ redstone ทำอะไรไม่ได้เลย
พี่ผมไม่เก่ง
วาดรูปเล่น
ผมไม่เก่ง redstone
redstone redstone สี่สองอันเราทำได้บ้างลุงเบส
นอกจากกับดักอะถ้ามีคนทำเป็นนะไอมอนมันทำเป็นอะ
กับดักอย่างเดียวใช่ไหม
<laughs> ผมทำไม่เป็น
เออ ปาเปิดคลิปม่อนดูอะ
What
ดูสดตอนนี้เลย
ใจเย็นนะ
อ่ะอันนี้คือขึ้นกันเลยเหรอ
อุ้ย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 ซอมบี้ซอมบี้ คือเราเราเราจะไล่ไปที่ร้อยคูณร้อยอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ยระวังสเกลเซล
แต่ สเกลอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ดีนะลุงเบสโดน
ต้นขี้ขวากันได้นะขี้ขี้ขวากันได้นะ
กันร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ลืมลืมเฮ้ยระวัง creeper creeper creeper
เฮ้ย creeper creeper creeper
โอ้ยขี้บอกโอ้ยนี่ของจริง
โอ้ย
หนักสุดอันนี้หนักสุด
เกือบเกือบเกือบ
วิทองใช่ปะไม่ใช่เหล็ก
ได้ลูกธนู ได้ได้ลูกธนูมาแล้วก็ตรงนี้มีลาวาแต่ลาวาไม่น่าจะ กูจะไม่ใช้ไม้อุดอีกแล้ว ไม้มันไหม้มันไหม้ต่อหน้าเลยอ่ะ
<laughs>
เนี่ยเจอลาวาเป็นทางเลยแต่ไม่มีของ
มันอาจจะมีอ่ะ
ปกติมันจะมี diamond เนาะแต่เราต้องไล่ไปอ่ะใช่ป่ะแต่แบบ
ใช่ ซึ่งมันต้องอุดทีละบล็อกมันเสียเวลา
เสี่ยง มันเสี่ยงเกินอะเนาะ
เราเดินหาดีกว่า
นี่มัน late game แล้วใช่ไหม
ใช่พี่
รู้สึกว่าทีมเรานี่ของน้อยที่สุดในทุกทีมแล้วมั้งเนี่ย
อาจเป็นไปได้พี่
ไม่ใช่แบบเจอ
ลุงเบส
full diamond ทุกทีม
ลุงเบสเดี๋ยวไปหาทองกันดีกว่า
ป่ะ
ฝากด้วยนะเจ้าพวกเลือดเยอะ
อืม จะพูดเลย
จะพูดเรื่องเยอะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมข้างล่างมีใครปักเทียนเอาไว้วะ
ฮะ
ผมเอง
ฮะผมเอง
อ๋อโอเค
ผมเปล่า ทางพวกผมเปล่า
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปดูกัน เฮ้ยไม่ใช่อ่ะทางอะไรไม่รู้
ว้าวเจอเพชรอีกแล้ว
ขุดเลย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 
โอ้สุดยอดโอ้ยตรงนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนเหมืองชั้นดีเลยอ่ะตรงเนี้ย มีลาวาอยู่เยอะมากแต่ไม่มีของอะไรเลยนะครับผม
<laughs> สุดยอด
ลาวานี่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะขอร้อง
ไปทางไหนต่อดีเนี่ย
ได้เพชรไปกี่ก้อนแล้วลุงเบสเมื่อกี้
ฮะเม็ดเดียว
อุ้ยเจอทองเจอทองเจอทอง
What the ขุดเลยพี่ขุดเลยพี่พี่พี่
อุ้ยแต่มี skeleton โอ้ย skeleton มันยิง
ฮะไหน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 
พี่อยู่ไหนอะ
อยู่ใต้ดินอ่ะเดี๋ยว
พี่ไปคนเดียวอะ
โอเคเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไปหา
พี่ไปคนเดียวดิเฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวกลับไปหาเดี๋ยวกลับไปหาเดี๋ยวกลับไปหาคือพี่ไม่เอาทองละกูรักษาชีวิตตัวเองก่อน
อุ้ย
ชีวิตก่อนพี่
เนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงใครสู้กันอยู่แล้วเจอ
อือ
diamond เจอ diamond เจอ
นั่นน่ะ
diamond
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่
เนี่ยเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบสเนี่ย
อ่ะไหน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 
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขออุดข้างบนก่อน
เนี่ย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 
ข้างบนโคตรอันตรายเลย
เนี่ยพี่โดดอยู่อะ
ผมไม่เห็นพี่อะ
เนี่ยนกนกเนี่ยในซ้ายมือขวามือขวามือหันหลังมา
ขวามือ
ไปอุ้ย skeleton อุ้ย
อุ้ย
โอ้ shit โอ้
อ๋อ
shit โอ้ shit
โอเคพี่ผมลงไปผมลงไปผมลงไป
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง
พี่แซมไหวปะเนี่ย
ได้แต่แต่มีทองอยู่ถ้าไปขุดทองน่าจะเอาเลือดเอาคราฟเป็นนี้ได้แต่ทองไม่รู้เยอะหรือเปล่า
สเกลเยอะไหมพี่
แต่ไม่กล้า มี skele ตัวหนึ่งอ่ะ โอเคขุด diamond กันไปก่อนแล้วกันเนี่ยตรงนั้นแหละลงลงมาตรงนี้แหละลงลงไปตามทางอ่ะมีทองอยู่ มีคนปักเทียนเอาไว้น่าจะมีคนมาก่อนแล้ว แต่ทำไมมันไม่เอาทองก็สงสัยอยู่
ม็อบป่ะพี่
ไม่น่านะ
อ๋อเป็นม็อบปักเหรอเดี๋ยวนะม็อบไม่น่าจะปักเป็นทางแบบ
ไม่หมายถึงว่าอาจจะหมายถึงว่าเจอม็อบแล้วไม่เอา
นี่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 ซอมบี้
เดี๋ยวไม่มีทอช
ซอมบี้ผมสู้ได้
โอเคคือเลือดพี่น้อยมากไม่กล้าสู้เลยอ่ะโอ้สุดยอด
เฮ้ย creeper creeper
แต่ อาหารจะหมดยัง
เออจะหมดเหมือนกัน
อุ้ย
แต่แต่ได้แต่ได้
เอ้ย
เชี่ย
เป็นไรเป็นไรไหมนก
เป็นไรไหม
นิดหน่อยพี่นิดหน่อย
ดีนะมีเกาะ เออมีมีอาหารไหมป้อง
เกือบตายเอง
มาซามาเอามาเอาไอ้นี่กินโปเตโต้
โอ้
จัดไปครับเชฟ
ลุงเบสลุงเบสนำเลย
เออว่า ตัวสดนะเดี๋ยวไม่เรา
ได้ได้
เอาไม่เป็นไรจัดเลยคุ้มค่า เอาไม่กินแล้วเลือดไม่เพิ่มวะเอาเพิ่มโอ้เพิ่มน้อยมากเพิ่มทีละครึ่ง
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ไอ้เหี้ยแต่แบบ
เราวนกลับมาที่เดิมพี่แซม
เฮ้ยเจอทองเจอทองทองทอง
ทองอยู่ตรงไหนอะพี่
นี่แหละตัวนั้นตัวนั้นตัว
เจอทองละ
<laughs>
น่าน่าจะตรงที่
เยอะเยอะเยอะ
ขุดเลย
อันนี้ต้องให้พี่แซมกินอีกแล้วอ่ะ
ตรงที่เบส
<laughs>
นี่นี่ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้มีทองอีกตามมาตามมาตามมาตรงนี้
แล้วยืดอะไรกันวะ
เนี่ยเนี่ยตามระวังระวังนะระวังนะมันมีสเกลอะ
เดี๋ยวโอ้พี่วางไว้นี่เลยเหรอ
เนี่ยตามมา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 เนี่ยเนี่ยทองทองทอง
เดี๋ยวเดี๋ยว นะพี่โอเค
มาช่วยหน่อยด้วยพี่พี่ไม่ไม่กล้าโดนแล้วโดนโดนยิงทีละหน้าหลุดหัวหลุด เนี่ยพี่ขุดทิ้งไว้อะเนี่ยมีคนอยู่นะใช่ไหมหรือว่าอะไรวะ
สเกลสเกล
ซอมบี้
อ๋อ
ซอมบี้หรือสเกลไม่รู้แต่มันใส่เกราะทองอ่ะ
ตัวทอง
เฮ้ยมันมีซอมบี้ซอมบี้จิ๋วด้วย ระวังด้วยนะ
อุ้ยซอมบี้จิ๋วนี่คือพี่โดนทีละหน้าตายอ่ะอุ้ยระวัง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 
อุ้ย
ว่าทอดหมด
โอเคได้ทองกัน
มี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 
ได้ทองกันคุ้มค่าแล้วเนาะเยอะเลยอ่ะ โอเค
ได้มาตอนนี้สิบเอ็ดก้อนฮะ เฮ้ยมันคือสเกลมันคือสเกลถอยถอยถอยมันคือสเกลวิ่งวิ่งวิ่งพี่บ้องวิ่งวิ่ง
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย พี่อยู่หลังสุด
มันคือสเกลมันคือสเกลวิ่งวิ่ง
<laughs> เสียวโดนยิง โอเคเลือดเหลือหนึ่ง UHC นี่มันคือ hardcore ของจริง
ใช่ฮะคอจริง แล้วคำถามคือ
โคตร hardcore
คำถามคือเต้าอยู่ไหน
เตาไม่ได้เก็บมา
ไม่รู้ป่ะ โอเคโอเคพี่มีพี่มีสามอันมาวางเลยนะ
วางเลยพี่
ทิ้งขยะแบบ
พี่มี diamond อันหนึ่งเอาไปดิ
เอามาเลยพี่เอามาเลยพี่
โยนละ
ไดมอนด์สาม
โอ้ย
เราทำอะไรได้บ้าง พี่แซมพี่ทำอะไรได้บ้างพี่
ทำดาบเหล็ก
diamond สามเหรอ
ได้เปล่า อ่ะ นี่มีอีกอันหนึ่ง
diamond diamond สามใช่ไหม
อ๋อทำดาบทำดาบเพชรสองอันเงี้ยเหรอ
อ้าวหนึ่งร้อย
โอ้ย
โอเค
โอ้ยเราเล่นมานานเหมือนกันเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจบ part ห้าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอ
เหนื่อย
ครับผม
กันคลิปหน้าครับ